เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปลิงอะไรไม่รู้เช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนนะวันนี้นะเราจะมาแกะกล่องนะครับในส่วนของ Pokemon Scale World นะ แต่วันนี้เราจะมากันแบบบึ้มบึ้มคือลือเลยนะครับผม <laughs> มาทุกคนไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม วันนี้เราได้เทพนะครับผมมาโชว์ในคลิปเราเลยนะทุกคนเริ่มจากอันนี้เลยนะครับผมนะครับมันคือเทพแห่ง Hoenn นะครับผมใช่ไหมใช่ Hoenn ไหม <laughs> ไคโอก้ากาดอนและเลควันซ่านะครับผมมาทุกคนนี่คือกล่องแบบใหม่เอี่ยมเลยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่คือเทพตัวแรกของเรานะจริงๆเขามีซุยคุนเลโคเอนเต้แล้วนะแต่ผมยังไม่มีนะทุกคนคือยังไม่ได้ซื้อนะ <laughs> ของยังไม่ถึงผมนะโอเคโหตัวนี้คือแบบว่าทุกคนตอนนั้นอเมริกาคือใหญ่แล้วใช่ไหม นี่คือใหญ่กว่าอเมริกาแล้วครับผมนี่อันนี้คือตัวเดียวนะทุกคนอเมริกานี่ต้องชิดซ้ายเลยนะครับเจอกล่องนี้เข้าไปนะครับผม ขออนุญาต เทแป๊บหนึ่งนะครับมันเอาออกไม่ได้เลย <laughs> เทแป๊บหนึ่งออกมาอย่างนี้เลย ฟ้าบนี่กาดอนไคโอก้าเลควันซ่านะครับผม ออกมาแล้วนะฮะใหญ่ไหมนี่คือกาดอนอันเดียวนะครับผมนี่นะกาดอนนะครับผมแต่วันนี้โชว์3เทพเลยนะนี่ครับผมนี่นะครับ กาดอนเป็นไง ใหญ่แบบเบิ่มๆคือลือผมบอกแล้ว <laughs> นะครับโอ้ด้านข้างดูไม่ได้อ่ะนี่ทุกคน นี่นะครับเขาก็บอกว่ากล่องไม่มีอะไรบ้างนะครับโชว์ว่า นี่นะผมเทพ3ตัวนี้มีกาดอนไคโอก้านะครับแล้วก็เรคอนซ่าเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแกะทั้ง3ตัวเลยนะครับผม มาเริ่มจากกาดอนก่อนนะกาดอนนี่ผมกังวลสุดเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมแกะแพ็กเกจออกมาจากกล่องนะคือ ไม่มี support ครับผมมาเป็นกล่องน้ำตาลอันเดียวนะแล้วคือผมมาลุ้นกันว่าข้างในของกล่องกาดอนเนี่ยมี support หรือเปล่านะครับ มาลุ้นไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผม มา โอ้โห support ใหญ่มากทุกคนโอ้โหผมจะตั้งยังไงวะเดี๋ยวก่อน <laughs> ใหญ่มากๆใหญ่มากโอ้โห เห็นเขาบอกว่าลูเกียใหญ่กว่านี้นะครับลูเกียโอ้โหคือใหญ่มากๆแล้วผม Scale World ทำไม่ไหวนะยังไม่รวมเวโอนะ <laughs> นี่ทุกคนอันเดียวออกมาจากกล่องนะกล่องเปล่าๆโบๆเลยนะครับไม่มีอะไรข้างในแล้วนะครับผม ดู ใหญ่แบบบึ้มๆคือลือผมบอกแล้วนะ โอ้โหอเมริกาชิดซ้ายนะครับมาแบบอันเดียวไม่ต้องประกอบอะไรทั้งนั้นเลยหรือเดี๋ยวถ้านายจะมาอย่างนี้แล้วก็นะ <laughs> โอ้ยทุกคนใหญ่มาก โอ้ my god นี่มันเป็นโมเดลที่ กินง่ายที่สุดเลยครับเพราะว่าออกมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม มาฝรั่งก็ไม่มีให้นะครับผิดคอนเซปต์แล้วเนี่ยผมบอกแล้วในคลิปนี้มันบึ้มๆคือลือนะ <laughs> อย่างนี้เลยครับผมโอ้ god นี่นะครับพระเจ้าของจริงนะครับผม มอนเทพนะครับ แม่เจ้าสวยมากครับดูตาเขาสินะครับผม อายา ฟันเป็นซี่ๆเลยนะครับ หนามเก็บรายละเอียดก็ดีอยู่นะครับอันนี้อาจจะเพ้นง่ายนะครับผม นะผมโอ้ยสวยมากนะครับตัวมันใหญ่มาก แม่เจ้า ทุกคนนี่เต็มมือเลยนะ นี่คือแค่1:20นะครับผม ไม่อยากจะเทียบกับมอนตัวอื่นๆเลยที่เรามี <laughs> อย่างเช่น ตัว อะไรดีอะถึงขนาดต้องไปหยิบป๊อปโปมาให้ดูทุกคนนี่คือป๊อปโปครับ <laughs> ป๊อปโป1:20นี่คือไคโอก้าครับผมเล็บเท้ายังไม่ได้เลยครับผม <laughs> ใหญ่มากๆนะ โอ้โห สมแล้วนะฮะที่เป็นเทพผู้สร้างแผ่นดินนะครับผมโหใหญ่จริงสวยด้วยนะแต่ว่าผมเห็นอะไรหรือยังฮะทุกคนตรงนี้นะครับงอไปแล้วนะครับผมนี่นะฮะขวดการขนส่งแล้วก็บับเบิ้ลไม่มีนะครับผมมันก็อย่างนี้นะฮะ ต้องค่อยๆดัดคืนมานะครับทุกคนคือค่อยๆเอาอะไรใส่ไว้นะครับผมเนี่ยเห็นปะเราก็เอาพวกโฟมนะครับหรือกระดาษนะอัดไว้อย่างนี้ได้นะครับผมอันนี้นะครับค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะอยู่ตัวของเขาเองละมั้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยทำนะไม่ลืมแต่เดี๋ยวค่อยทำนะครับ หงุดหงิดเลยผมว่าแล้วว่าตัวมันใหญ่แล้วก็ไม่มีประกอบเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่นอนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษเนี่ยครับทุกคนยัดไว้นะอาจจะเป็นกระดาษ2ชั้นอะไรเงี้ยค่อยๆอัดไปเรื่อยนะครับผมพอเขาคืนมาก็ค่อยพับเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวลองทีว่า3ชั้นเกินหรือเปล่าหมูเหรอกระดาษไม่ใช่หมู นะเนี่ยนะทุกคนอย่างเงี้ยได้นะผมเห็นปะเดี๋ยวเขาก็คืนมานะครับผมคิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่ละมาทุกคนครับกล่องต่อไปเลยคิดว่าต้องเป็นอันไหนก่อนวะผมอ่านไม่ออก เอาตรงๆบอกกันตามตรงคือผมอ่านไม่ออกนะฮะแล้วผมคือแกะกล่องออกมาแล้วผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคือเล็กควันซ่าอันไหนคือไคโอก้าผมเดาว่านี้คือไคโอก้าเพราะว่าตัวเขาน่าจะบานๆหน่อยนะฮะ นี่นะฮะเดาว่าคือตัวนี้นะครับผมมา ดูกันเลยทุกคนผมว่าไม่ผิดหรอกนะครับผม มาดูข้างในกันนะฮะไม่ผิดหรอกผมว่าจริงระดับผมแล้ว แกะไปตั้งหลายกล่อง นี่ก็ยังเป็นการโฆษณาอยู่นะฮะนี่นะครับผมที่ผมจะบอกทุกคนนะคือมันมี ไอ้นี่นะครับผมไลโคเอนเต้ซุยคุนนะฮะแต่ผมยังไม่มีนะเซตนี้นะครับผมแล้วก็มีมิวทูนะผมมีแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำ unboxing นะฮะนอกนั้นก็เหมือนจะยังไม่มี Legendary เลยนะครับผมเนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับผมที่เขาไม่ทำตัวของโฮโอลูเกียมาเพราะมันใหญ่กว่านี้ครับเขาบอกว่าสเกลมันใหญ่กว่านี้อีกนะฮะโฮโอลูเกียนะครับใหญ่มากเลยนะถ้าไปดูในโปเกเด็กนะทุกคน อันนี้คือไคโอก้านะครับผมนี่นะครับผมนี่น้องปวานนะไคโอก้านะครับผม ภาษามันเป็นภาษาอะไรวะเพราะว่าตัวนี้มันเขียนอย่างนี้ไงทุกคนเห็นปะ ไคโอกรีนะฮะ มันอ่านว่าไคโอกาใช่ไหมภาษาสเปนเหรอหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคอันนี้ติดมาอันเดียวเลยอะ support ไม่ใช่ support มี2อันไปแปลกนะปกติจะติดมาด้านข้างนะผมอันนี้ติดมาตรงนี้2อันนะฮะ ด้านบนอย่างเดียวนะด้านหน้าอย่างเดียวมา โอ้โหนี่มาแบนๆทุกคนแต่ตัวน่าจะใหญ่พอๆกันนะฮะไม่งั้นจะตีกันไม่ได้นะครับผม ไอ้ยะ ใหญ่จริงนะครับผมเพราะว่าเทพของตัวนี้นะครับคือเทพผู้สร้างแผ่นดินนะครับผมและเทพผู้สร้างมหาสมุทรนะครับกาดอนและไคโอก้านะก็คือ2ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างสมดุลพื้นทวีปและพื้นน้ำนะฮะเขาเลยจะตีกันอยู่ตลอดเวลานะอันนี้อยู่ด้านไหนวะเนี่ยด้านล่างด้านบนเนี่ย ด้านบน ด้านบนด้านบน เริ่มเหลืองแล้ววะทำไมมันเหลืองแล้ววะทั้งๆที่เหมือนจะเป็นล็อตใหม่นะอันนี้เหมือนจะ made by order นะครับทำไมเหลืองเร็วจังฮัลโหลเอาไม่ออกติด support ตรงไหนอยู่ ติดตรงนี้อยู่ ฮึบ โอเคออกแล้วฮะ กระดอนไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ผมก็สังเกตหมดแล้วนะผมไม่มีนะมีแต่ไคโอก้านะครับนี่นะฮะแล้วก็ ตัวนี้มีเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกนะงาน Pokemon Scale World ค่อนข้างแบบใส่ใจรายละเอียดนะไม่ต้องให้เรามานั่งหาเองว่าไหนด้านหน้าด้านหลังนะนี่บอกมาแล้วนะมีสลักอยู่นะครับผมกดลงไปเลยนะครับ คลิปแน่นแล้วนะฮะกดให้ความแน่นอีกทีหนึ่งนะครับผมจากนั้นก็ มันน่าจะเชิดนิดนึงนะครับผมนี่นะครับไอ้ยะ นะครับก่อนที่เราจะวางนะมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะหางก็นี้ดูเรียบร้อยดีนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบแนวนอนมามันขนส่งดีกว่ามั้งไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โห งานค่อนข้างเนี้ยบเหมือนกันนะมีตัวนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็นของแท้ใช่ไหม <laughs> นี่นะครับผมลายเขาเหมือนกันนะทุกคนดูนะครับเนี่ยเห็นปะลายแบบคล้ายๆกันนะโบราณโบราณนิดนึงนะครับผม สีแดงนะครับผม นี่นะ สวยมากเลยฮะน้องประวานนะครับผม ฉลามวานไม่ใช่ประวานนะฮะเท่มากๆนะครับผม แต่ตัวเล็กกว่าเวลโอใช่ไหมเป็นเทพที่ตัวเล็กกว่าเวลโอนะครับเพราะเวลโอแบบ กี่เท่าไม่รู้ของไอหมอเนี่ยนะครับผมเอ๊ะแล้วไอ้นี่มันควรจะ อย่างนี้ป่ะ เพราะว่าอันนี้มันได้ป่ะไม่ได้นะทุกคนด้านนี้มันไม่ได้นะเห็นป่ะมันไม่ลงล็อกนะต้องกดลงนี้นะครับผมนี่ลงพอดีเป๊ะเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับผมก็คือเอาหน้าเวลาใส่แล้วมันก็จะแบบคว่ำๆลงมานิดนึงนะครับผมกำลังจะเดินทางไปข้างหน้านะครับผมวางคู่กันก็จะน่าเกรงขามจัดๆเลยนะฮะนี่นะครับผม ไงสุดยอดเลยฮะ ขออนุญาตหลบที่ให้เทพผู้หยุด2เทพนี้ตีกันนะครับผมแน่นอนฮะเขาคือเลควาซ่านะฮะ ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะฮะนี่คืองาน Scale World นะครับเป็นงานจริงตามโปเกเด็กนะฮะเป๊ะๆนะครับผม1:20นะฮะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เราจะเห็นอะไรที่ what มันใช่หรือนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะฮะแต่มันคือใช่นะครับ <laughs> ยกเว้นเขาจะไปเปลี่ยนโปเกเด็กใหม่ให้มันดูเหมาะสมกว่านี้นะฮะผมว่า ไอ เรียกควอนซ่าเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนทุกคนจะได้แบบว่าวัดไปด้วยกันนะฮะมันไม่ออกแล้วเนี่ยอ๋อผมรู้แล้วทำไมไม่ออกตรงนี้มันมีกาวอยู่แล้วผมก็ไปติดอย่างนี้มันก็เหมือนเอากาวไปติดเขานะฮะ โอเคกาวหมดไปออกชัวร์รอบนี้นะเมื่อกี้ไม่ออกเพราะกาวเฉยทุกคน มันก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นแหละเนาะ <laughs> มาแล้วนะครับผมไอ้คนซ่านะนี่นะครับผมนี่นะน้องมังกรเขียวนะ สังเกตว่าลายมันเป็นลาย ancient เหมือนกันนะทุกคนเห็นปะลายโบราณนะ template เดียวกันนะผมให้รู้ว่ามาจากถิ่นกำเนิดเดียวกันปะ นี่ทุกคนดูจากรูปก็รู้แล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นทุกคนเห็นไหมดูไซส์นะครับ ดูไซส์สองตัวนี้และดูมังกรฟ้า มังกรฟ้าจะไปห้ามก็ตีกันได้ยังไงวะ <laughs> ตัวมันเล็กมากทุกคนเล็กจริงๆครับผมนี่นะฮะ เล็กควอนซ่ามากับมวลเมฆนะครับผม โคตรแจ่มอะเวลาโชว์นะแต่ว่าเวลามาวางคู่กันแล้วผมว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับ ทุกคนดูกาดอนนะแล้วดูเล็กควอนซ่าอยู่บนหัวได้เลยเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวทุกคนยาวแค่นี้นะครับทุกคนมันยาวแค่ไหนเนี่ย <laughs> มันเล็กมากครับผมมันเล็กมากๆนะโอ้โหยิ่งไปเทียบกับนี่นะทุกคนจะตีกันยังไงวะหรือว่าสายพิ้ว เทพแห่งนภานะครับผม นี่นะแล้วก็สีตรงนี้ทุกคนสวยมากทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นสีเหมือนควันเมฆนะข้างบนเหมือนแบบมีแบบออร่าของสายฟ้านะทุกคนถ้าติดแสงไปมันน่าจะสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ แบบจะได้ไม่เปลืองตังค์เนี่ยเหรอรอให้โบไว้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ไอตัวนี้ก็อยู่ข้างบนนะอยู่ยังไงวะ อยู่ยังไงก่อน ฮัลโหลนี่ปะ มันมีบอกด้วย เนี่ยน่าจะแค่นี้แหละทุกคนตั้งอย่างนี้เลยนะครับผมคิดว่าใช่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนะ คิดแล้วว่าใช่ต้องใช่แน่ๆไม่มีอะไรเลยทุกคน instructor อะไรไม่มีสักอย่างเลยนะฮะอันนี้ก็ยังไม่มีบอกนะทุกคนเพราะมันเป็นเทพ gen 3นะทุกคนเห็นไหม ไม่มีบอกเลยนะฮะเหมือนแบบกล่องนี้เขาจะขาย gen เก่าๆอยู่นะครับผมว่าเอ้ยนายมาซื้อ gen นี้นายมีของเก่าหรือยังไปซื้อให้หมดเลยนะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะสำหรับมังกรเขียวเล็กควานซ่านะครับนี่มันสวยนะทุกคนเอาจริงมันก็สวยมากๆเลยครับตานะครับเขี้ยวเล็กไปนิดนึงนะครับผม เขี้ยวคู่หน้าหรือว่าข้างล่างนะครับมันเหมือนงูนะมังกรเนี่ยจริงๆนะเล็กไปหน่อยนึงนะครับผมว่าถ้าตัวเขาใหญ่ประมาณสักเกียร์ละโดสน่าจะกำลังดีป่ะหมายถึงความหนาของตัวนะฮะ มันเล็กไปหน่อยนะฮะ แต่มันก็ตามโปรเจกต์ครับผมเราพูดอะไรไม่ได้นะนี่คือเรื่องจริงครับผมทุกคนต้องยอมรับความจริงนะนี่มันล็อกอย่างนี้ได้วะน่าจะอย่างนี้ฮะได้เลยใช่ไหม ทุกคนมันล็อกอยู่เลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนี้มันเหมือนจะไม่อยู่นะแต่พอเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยมันมีเหมือน support อยู่ ตรงไหนวะนี่แล้วกัน ภาพอยู่ยังอยู่แล้วนี่นะครับผมนะฮะมังกรฟ้าเรควอนซ่านะครับมังกรฟ้าสีเขียวเอ๊ะหรือว่ามังกรเขียวสีฟ้าเอ๊ะถูกแล้ว <laughs> อะไรสักอย่างแล้วผมคงไม่ได้อยู่ข้างล่างนี้แน่นอนนะ <laughs> มันก็คงอยู่ประมาณเนี้ยทุกคน อ๋อนี่มันมีรูมันมีรูโอเคมีรูนั่นก็นี่หรือเปล่ามีรูก็ใส่ไปในรูดิมีอันเดียวนะทุกคนที่ตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าตั้งนี้มันเอียงนะมันไม่ได้ปะแต่มันมีรูจริงๆนะทุกคนเห็นไหมชัดมากเลยครับเขาทำรูมาให้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่อันนี้แล้วแหละถ้าอันนี้มันเอียงแบบล้มเลยนะหรือใช่วะ นี่เหรอ ฮัลโหล นั่งแป๊บ มันจะใช่เหรอให้เอียงเอียงอย่างนี้มันก็ไม่น่าใช่นะฮะขยับมาตัวนี้อ๋อนี่หรือเปล่าพอดีเป๊ะเลยอันนี้เหลือนี้ อันนี้ไม่ใช่ใหญ่เลยอันนี้แหละทุกคนอันนี้นะครับผม พอใส่อันนี้ปุ๊บมันก็จะเหมือนจะพอดีอยู่นะฮะปั๊บด้านข้างด้านข้าง อ๋อมันต้องขยายหน่อยนึงนี่ทุกคนมันมีตรงนี้เห็นปะตรงนี้นะครับผมมันเป็นร่องนะฮะคือต้องดึงน้องนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ผมลองออกแรงดึงนิดนึงนะครับมันก็พอดีเห็นปะเนี่ยพอผมดึงนะ ปั๊บเข้ามามันก็จะล็อกเลยฮะปุ๊บอันนี้ลงรูพอดีนะครับผมนี่เห็นไหม แล้วข้างหลังก็เข้าสลักพอดีปั๊บนี่นะครับผมเห็นปะดึงลงมาหน่อยนึงนะให้มันเข้าสลักนะครับเนี่ยมีสลักอยู่นี้นะผมถอดให้ดูก่อนนะครับผมนี่เห็นปะ ตรงนี้มันมีร่องแบนๆลงไปนะครับผมอันนี้มีรูอันนี้มีร่องแบบรับ จุดโค้งนะครับผมดังนั้น ตรงนี้คือจุดที่ถูกต้องนะครับถ้าใส่ถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้ลงรูแล้วก็อันนี้ลงไปใส่สลักนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะเอียงๆตรงนี้นิดนึงแต่ว่าถ้าตั้งปุ๊บนี่ตั้งให้ขนาดปุ๊บหน้ามันก็จะออกมาตรงๆนี้นะครับผม วางยากอยู่นะ set up ยากอยู่มองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยออกนะครับผม นี่นะครับผมนี่ประมาณนี้ถ้ามุมกล้องตรงๆเดี๋ยวผมวางโทรศัพท์นี้แล้วกันง่ายๆจะประมาณนี้นะครับผม ตั้งกับโทรศัพท์นี่คือมุมที่แบบมันจะออกมามองหาเรานะเป็นไง ก็เท่นะแต่ว่ารู้สึกไซส์มันเล็กไปหน่อยนะครับผม <laughs> เล็กไปนิดนึงมันจะสู้ไก่สองตัวนี้ยังไงวะถามจริง ผมถามจริงและอันนี้ก็หนักเกินทุกคน เมื่อกี้คืออย่างนี้มันก็แอนแล้วเนี่ยหนักเกินฮะไคโอก้าตัวนี้หนักไปนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม Pokemon Scale World ก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับยังมีต่ออีกนะครับผม Gen 4กำลังมานะกำลังรอดูอยู่ว่าจะได้อะไรมาเพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมนะยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผมคลิปลิงอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวมีของอื่นๆมาแกะบ้างนะครับนอกจาก Pokemon Scale World นะมีอีกคือของมัน delay หมดนะช่วงนี้นะประเทศจีนปิดนะครับผมก็ทำให้พวกการผลิตอะไรมันก็ delay นะครับผมประเทศจีนเขามีปัญหาเรื่องโควิดเพิ่มเติมใช่ไหม ก็อาจจะต้องรอของกันนิดนึงนะมัน delay ไปหมดเลยอะนะไม่ใช่แค่วงการของเล่นนะครับผมทุกวงการนะ delay อีกแล้วนะครับผมประเทศจีนเขาเป็นเหมือนซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่เนาะถ้าปิดประเทศนิดหน่อยก็กระทบแล้วนะครับผมนะโอเคนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังนะอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามานะผม support กันเข้ามานะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับผมโอเคนะเข้ามาคุยกับผมตอนใน Discord ได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี ถามจริงแกจะหยุดข้ายังไงฮะ <laughs> ตัวจิ๊ดหนึ่ง